ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้ครับ น้องๆผู้หญิงนะครับ เพิ่งเริ่มทำงานใหม่หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยซื้อรถ กลัวว่าซื้อรถมือสองแล้วจะได้รถไม่ดี มาที่นี่ได้ของดีแน่นอนครับ ตัวนี้คือ New MG3 นะครับ ใช้มาได้ 1 ปีนะครับ เลขไมล์แค่หมื่นกิโลนะครับ ตัวนี้รถใหม่ 520,000 บาท ผมไม่ขาย ผมขายแค่ 330,000 บาทครับ ยังมี warranty จากศูนย์อีก 4 ปียาวๆไปเลยครับ120,000กิโล 4 ปี เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับ ที่ซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นมาที่นี่ได้ของดีเลยครับ ถูกกว่ารถใหม่เกือบครึ่งครับ ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ เลขไมล์แค่ 10,000นะครับ 10,000กิโลครับ ตัวนี้มันมีระบบป้องกันลื่นไถลนะครับ และก็ ช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ แล้วก็มีระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็มีล้อแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ ลายเบาะออกมาให้ทันสมัยกับวัยรุ่นสมัยนี้นะครับ ลวดลายสวยงามมากครับ นั่งกระชับขับขี่สบายครับ ไฟท้ายออกแบบมาเป็นระบบ LED นะครับ สวยงามชัดเจนครับ เบาะหลังพับได้นะครับ เก็บของได้มากมายครับ
ฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะครับ หรือว่าจะจัดเกินรับเงินกลับสัก 5-6 หมื่นผมก็ให้นะครับ อ้ายแดงรถมือสองเชียงใหม่ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ การันตีไม่มีรถคว่ำรถชนหรือว่าจมน้ำครับ